สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรมาทำสวนนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวย่าหน่อยจะพาไปดูนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยจะพาไปดู ปลูกต้นสนนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ต้นเฟื่องฟ้า เมื่อวานนี้ไปซื้อต้นไม้มานะคะ เอฟ ซี มาปลูก พา เอฟ ซี มาดูนะคะ วันนี้ จะปลูกเต็มพื้นที่เลยนะคะ พื้นที่นี้ที่ปู่สำมาเกรดให้วันนั้นน่ะ ก็จะปลูกต้นไม้ เพื่อความสวยงามนะคะ เอฟ ซี นี่คือต้นจันผานะคะ ต้นจันผา ที่เอามาจากบ้านผอ.วิทยา ย่าหน่อยก็จะมาปลูกนะคะ ปลูกจันผาปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นี่ก็จะปลูกเฟื่องฟ้านะคะ อันต้นสนนะคะ ต้นสนย่าหน่อยซื้อมาเมื่อวานนี้ ก็จะเริ่มปลูกเห็นไหมคะ เอฟ ซี ปลูกแล้วก็เอาฟางมากบ แล้วก็รดน้ำเปียกๆเด้อ เอาฟางที่อยู่ในบ้านน่ะที่เอามาที่นาน่ะเอามากบพื้นแล้วก็รดน้ำเปียกๆเหยียบลงแน่นๆเด้อ รดเปียกๆเอาฟางมากลบเดี๋ยววันหน้าวันหลังก็เอาตัวหนอนมาล้อมๆแล้วก็เอาเอาเอาหินฝุ่นเอาเอาฝุ่นที่ฝุ่นฝุ่นลำอ้อยน่ะเอาตั้งเที่ยงเที่ยงหน่อยเที่ยงเที่ยงหน่อยเออโอเค เดี๋ยวค่อยมาลดอีก รดให้เปียกๆแล้วเอา ก้อนตัวหนอนมาล้อมล้อมล้อมแล้วก็เอาฟางปก นะคะ เอฟ ซี ลูกต้นเฟื่องฟ้านี่ ที่ ย่าหน่อยไปซื้อกับไอ้หนิงเมดี เมื่อวานนี้ ก็จะปลูกไปตามแนวรั้วนี่แหละค่ะ แนวรั้วหน้าหน้าบ้านนี่พื้นที่นี่ ก็จะปลูกไปตามแนวรั้วนี่ค่ะ ย่าหน่อยก็จะพา คนงานปลูก ไปตามแนวรั้วนี่ นี่คือการเริ่มต้นนะคะ ย่าหน่อยเริ่มต้นจะลงมือ นะคะ นี่คือเฟื่องฟ้านะคะนี่ แถวนี้ก็จะเป็นต้นจันผานะคะ อีกหน่อยก็จะขึ้นเป็นต้นยาวสูง กำลังจะพัฒนาพื้นที่ ให้ดูดี อีกหน่อยถ้าน้ำเพียงพอย่าหน่อยก็จะเอาทุเรียนมาปลูกอีก นี่คือร่องน้ำนะคะนี่ นี่คือร่องน้ำมาก็จะได้ชุ่มชื่น แต่ก่อนนี้แห้งมาก นี้น้ำก็จะมาอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็จะพอชุ่มชื่นหน่อย มาอาทิตย์ละครั้ง ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่หน้าถนนนะคะ ห่างจากถนนดำถนนใหญ่ประมาณ ห้าสิบเมตร ออกจากถนนถนนไออรุณประเสริฐมา ประมาณห้าสิบเมตรนะคะ เข้ามาที่ย่าหน่อย ย่าหน่อยก็จะพัฒนาเป็นพื้นที่สวนดอกไม้ สวนดอกไม้ เผื่อว่า มีลูกค้ามาเซลฟี่ เซลฟี่เก็บ เก็บเงินคนละยี่สิบบาทก็พอเนาะ เอฟ ซี ปลูกต้นไม้เยอะๆขึ้น เก็บค่าผ่าน มาชม คนละยี่สิบบาทน่าจะพอ มาให้เซลฟี่ถ่ายรูป แล้วก็ เอ่อ จะปลูก จะปลูกต้นทานตะวัน ปอเทืองก่อนที่มันมันขึ้นเร็วมันขึ้นทันใจดีแล้วก็จะปลูกต้นไม้ ยืนต้นแซมไว้ ระยะยาวนะคะระยะสั้นก็จะปลูก ดาวเรือง ทานตะวัน ปอเทืองจะได้ดอกสวยๆงามๆนะคะ ความฝันย่าหน่อยก็จะทำพื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ เอาไว้ว่างเปล่าเสียภาษีเปล่าไม่เกิดประโยชน์นะคะ ย่าหน่อยก็จะปลูก ก็จะปลูกให้มันเกิดประโยชน์ ทางนี้ไปทางนี้แล้วก็ออกจากถนนอรุณประเสริฐเข้ามาประมาณห้าสิบเมตร แล้วก็จะทำร้านกาแฟนะคะ แต่จะช้าจะเร็วก็ก็เริ่มก่อนนะคะ มีความตั้งใจอย่างนั้น นี่ต้นสนนะคะ นี่ต้นสนนะคะปลูกแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ต้นสนนะคะนี่ นี่ต้นเฟื่องฟ้า ถ้าทางนั้นก็เฟื่องฟ้านะคะถ้าเกิดมัน มันงามขึ้นมานะคะมันเป็นเครือขึ้นมาเวลามันงามขึ้นมาเนาะมันงามขึ้นมาก็จะทำเป็นโค้งแบบนี้นะคะ โค้งแบบนี้ ใส่ประตูทำเป็นโค้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวย่าหน่อยก็จะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ก็จะ ดัดโครงเหล็ก ทำเป็นโครง ทำเป็นโครงเหล็กนะคะ ทำเป็นโครงเหล็ก ไว้มุมมุมนี้แล้วก็ไว้มุมนั้น ก็จะโค้งขึ้นมา เป็นดอกเฟื่องฟ้าสวยๆนะคะ ย่าหน่อยก็จะค่อยทำไปนะคะ ถ้าซื้อมาครั้งเดียวมันจะลงทุนเยอะ ย่าหน่อยก็จะค่อยๆทำไป นี่ใส่ต้นสนซะนี่ ข้างหน้าข้างนี้ ใส่ต้นสน ข้างนั้นต้นหนึ่ง ต่อไปก็จะเอา ฝักหลุมต้นนี้แล้วก็เอาไม้ไผ่ล้อมล้อมยาวไปเลย กลลงไป นี่ใส่ต้นสนเด้อ ใส่ต้นสนให้มันเหมือนกัน ให้มันอยู่ข้างกัน ต้นนั้นเอาไปปลูกช่วงกลางก็ได้นี่ นี่ช่วงกลาง เออ ห่างระยะเท่ากันนี่แหละ นี่เอามาช่วงกลางนี่ นี่ก็ได้นี่ ข้าง ข้างต้นไอ้ นี่ นี่ต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่ง เออนี่แหละนี่แหละ นั่นต้นหนึ่ง ต่อไปก็จะเอากรรไกรมาแต่งกิ่งตัวนี้นะคะ เอามา มากรรไกรมาตัดนี้แก่งแต่งแต่งแต่งขึ้น นี้สวยงามนะคะ นี่ถ้ามันขึ้นมานี่สวยงามนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี เออนั่นแหละต้นหนึ่ง ทำเป็นซุ้ม มันมันมันไม่ใกล้ไปบ่เอาตรงนั้นก็ได้นี่ ตัวนี้มันใกล้ไปตรงนี้ก็ได้นี่เออนี่แหละนี่แหละไม่ไม่ถัดไปอีกเอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ คนเลยเลยเอาน้ำแช่แช่ไว้ ถ้าเราเปิดน้ำใส่ทุกวันมันก็จะอ่อนอยู่ตรงนี้มันมันไม่ไม่มีน้ำสักที ปลูกสวยๆพัฒนาพื้นที่ ว่างๆเราก็เอาไอ้เครื่องตัดหญ้ามาตัดแถวๆนี้ออกเด้อ เครื่องตัดหญ้ามาตัดแถวๆนี้ออก มันจะได้ ไอ้เตือนไปเรื่อยๆ ช่วงกลางก็จะปลูก ช่วงตรงโน้นก็จะปลูกทานตะวัน แล้วก็ ดาวเรือง แล้วก็ไอ้ปอเทืองมันจะได้บานเร็ว มันจะได้เห็นเร็วนะ ไอ้นี้ปลูกก่อน อย่างอื่นก็แซมขึ้นมา ตามนั้น ขึ้นมาเรื่อยๆ แซมขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเอาต้นม่วงต้นขาม มา ปลูกแซมไปเรื่อยๆนะคะ พื้นที่สี่ไร่เกือบห้าไร่นะคะ แปลงนี้ ย่าหน่อยก็จะปลูก พัฒนาไป ต้นไม้ต้นเก่าก็มีไว้เป็นบางส่วน ก็มีไว้เหลือเลี้ยวมาตัดกิ่งนี้ออก ให้มันต่ำลงไม่ให้มันขึ้นสูงนะคะ ให้มันพอดีพอดีไม่ให้มันขึ้นสูง อันนี้คือหน้าบ้านนะคะนี่ หน้าบ้านเป็นตึกแถว เป็นห้องแถวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่คือหลังบ้านนะคะ เป็นกำแพง หลังบ้านย่าหน่อยนี่เป็นกำแพงนะคะ จะพาไปดูต้นอะโวคาโดนะคะ ต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดก็เป็นลูกแล้ว แต่ว่าแต่ว่าไม่ดกนะคะ เป็นไปบางส่วนแล้วนะคะ อยู่สูงสูงนน ลูกอยู่สูงสูงนะคะ เป็นเป็นไม่เยอะนะคะนี่ อะโวคาโด เป็นประมาณ ปีนี้ได้แค่ประมาณยี่สิบลูกนี่ค่ะ อะโวคาโด เป็นดอกสามปีแล้วแต่ปีนี้เพิ่งจับ ปีนี้เพิ่งจับลูก นี่ต้นมะกรูดต้นกูดนะคะต้นมะกรูด มีต้น ขนุน ลูกดกมาก แต่ลูกไม่ใหญ่นะคะเอาไว้เผื่อ ต้มซุป คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูว่า บรรยากาศบ้านย่าหน่อยก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ ออกจาก หน้าถนนใหญ่มาก็ประมาณห้าสิบเมตรนะคะ นี่เป็นพื้นที่ของย่าหน่อยเอง นะคะ เอฟ ซี วันนี้พาคนงานคนหนึ่ง พอได้จับได้บายช่วยทำ นะคะ จะแดดหน่อยวันนี้นะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวย่าหน่อยจะถ่ายติดตามให้ดูนะคะ